สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
สำหรับคลิปนี้ยายหลานชาแนล
นี้ อันนี้แนว
จะมา
มา
รีวิว
รีวิว
ของสะสมจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะ
ของสมของเยอะจริง
ของน้องพีท
ไม่เห็นเลย
น้องพีทชิ้นแรกนี่คืออะไรอ่ะ
กินเลย เบบี้ บอส
Baby Boss นะคะ จากหนังเรื่องอะไรคะ
เบบี้บอสวูดวี่
Baby Boss Movie
อะไรไม่รู้นะจำไม่ได้
จำไม่ได้ โอเค ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นต่อไป อันนี้คืออะไรคะ
โคนันในจาก
โคนัน
โคนัน โคนันอะไร
โคนัน กระสุน สีเพลิง ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน กระสุนสีเพลิงนะคะ ชิ้นที่สองนะคะ ของสะสม ต่อไป
ปิ
ชิ้นที่สาม
กาจู
บิกาจู จากหนังเรื่องอะไร
จ้า ปิกาจู อะไรไม่รู้จะ ปิกาจู
บิกาจู
ใส่นี่ ก็ของขวัญ
อะไรคริสต์มาส
คิดมากนั่นแหละ
ชิ้นที่สามอ่ะ รีวิวก็ไม่ได้นะคะ ต่อไป ชิ้นที่สี่
Ghostbuster Afterlife
Ghostbuster Afterlife นะคะ ต่อไป ต่อไป
โอ้ย แต่ว่าเอามีหนังเอาวัดฟักวัก
โอ้ ชิ้นที่ห้า
นี่คือ
คือ
แมทแมน
แบทแมน
ใช่
เรื่องแบทแมนแค่นี้เหรอ
เดอะแมทแมน
The Batman นะคะ
มาเข้า3 มีนาคมนะจ๊ะ เข้า3 มีนาคม
อ๋อ หนังเข้าโรงวันที่3มีนานะคะ
ออก
ไปดูกันนะคะ
ออกของแบทแมนของป๊อปคอร์นนะจ๊ะ
โอ้ จ้ะ อันนี้คือ
ถุงป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น
มาใส่กับแบทแมน
โอเค แล้วอะไรอีก มีอะไรอีก
ทั้งใหญ่
ถังใหญ่
ใช่
อ่ะโอ้พี่กินหมดไหมถังใหญ่
ไม่หมด
กินไม่หมด โอเค น้องพีทบอกว่าจะสะสมไปเรื่อยๆนะคะ
ก็มีของมาใหม่
ถ้ามีของมาใหม่พี่ก็จะสั่งอีกนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ของสะสมจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ของน้องพีชก็จะมีเยอะขนาดไหน
บอก จะบอกราคา ก็เป็นทั้งหมดก็เป็นเท่าไหร่
บอกราคา
ใช่ก็ทั้งหมดก็ จากบคอนเท่าไหร่
โอเค
เริ่มจากเบบี้บอสก่อน
เบบี้บัสเหรอ
เบบี้บอส
เบบี้บอส
ใช่
ราคาเท่าไหร่ เบบี้บอส
ราคา เดี๋ยวนะ ราคา
เบบี้บอส เท่าไหร่ เบบี้บอส 360 บาท เบบี้บอส
ใช่แล้ว
ต่อไป
โคนัน
โคนัน ราคาเท่าไหร่
ราคา เดี๋ยวนะราคา นี่เลย
290นะคะ 290
ต่อไปปิกาจู
ต่อไป ปิกาจู บิกาจู ราคาเท่าไหร่
ราคา นี่
บิกาจู 360 บาทค่ะ บิกาจู แล้วก็อะไรนี่
กดบัตเตอร์อัตไล
โกดบัตเตอร์อัตไลท์ เท่าไหร่ 460 บาท แล้วก็แบทแมนเท่าไหร่คะ
แมทแมน
แบทแมน
นี่ไง
แบทแมน 470 บาทนะคะ เขาจะขายเป็นเซตนะคะ แบทแมนก็คือเปิดตัวนี้ได้
เซต
ใส่ป๊อปคอร์น จะมีป๊อปคอร์น
มี
ให้ นะคะ
มีอันหนึ่ง
มีป๊อปคอร์นเป็นชุดอย่างนี้ แล้วก็จะมีน้ำ
สองแก้ว
2 แก้วนะคะ
นะมี
ทุกเซตจะมีแบบนี้ค่ะ
อันหนึ่งด้วย
มีอะไรอันนึง
นี่ไง
โอ้ ทุกเซตจะมีป๊อปคอร์นแล้วก็มีน้ำให้นะคะ คือป๊อปคอร์นกับน้ำน้องพีชกินหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะคะ มีแต่ของสะสม เพราะว่าน้องพีชอยากรีวิวให้ดูให้ทุกคนดู นะคะ หมดแค่นี้ใช่ไหม
นี่ไง ยังไม่หมด้
โอ รีวิวแล้วป๊อปคอร์น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครชอบก็กดติดตามกด ถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับน้องพีช น้องพีชสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ พูดด้วย อย่าทำอย่างนั้น
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย